อังกฤษไอสัตว์มีเฮ้ย เยอรมัน สมาธิสมาเถา กูจำไม่ได้แล้วกูร้องเฮียอะไรวันนั้น ไป
ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100% หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม
จัดไป แต่จริงๆไม่มีก็ยังลุ้นได้นะผมว่าครับต่อให้ไม่มีทีมชาติหลักก็เหอะ มันก็ยังมีจอร์ดบงจอร์ดเบสอะไรอย่างเงี้ย ปุสกงปุสแกสครับผม เอตงเอโต้ครับ เก็บไปยังวะ เก็บขออิตาลีกันเลยเพราะอิตาลีนี่นอกจากมาลดินี่นี่ไม่มีตัวดีเลยครับ92บวก มีบาเลซี่มีเปียโลโอ้โหแต่ละตัว คันนาวาโร เนต้านี่เรียกได้ว่ารวมฮาครับผมไป ไม่มีถือว่าโอเคไม่มีถือว่าโอเคแถมอังกฤษไปด้วยแล้วกันแม่งมีบ๊อบบี้มัว โอเคไม่มีอังกฤษอิตาลีนี่ถือว่าโอเค เวลส์ โอเค สกอตแลนด์มีดาวกลิช มีถือว่ายอดเยี่ยมสวีเดนไม่มีนะ อันนี้มียาชิล เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มีอยู่แล้วครับยาชินเขามีอยู่แล้วครับ ยาชินเขามีอยู่แล้วทำไมคนมียาชินเยอะจังเลยวะเขามีอยู่แล้วครับยาชินมีอยู่แล้วเล่นไป300กว่านัดครับผมมา เราอิตาลีอังกฤษไปแล้วด้วยครับเราจะเหลืออาร์เจนตินาบราซิล ฝรั่งเศสเยอรมันฮอลแลนด์โปรตุเกสสเปนผมขอสเปนก่อนแล้วกัน สเปนก็ไม่ค่อยดีครับมีบูตามีปูโย บูตาปูโยแล้วก็ราอูล ซาบี้ ไม่มีเฮ้ย ค่อยๆขยับเข้ามา ค่อยๆขยับเข้ามาครับกำลังจะทำครับเหลือโปรตุเกสโปรตุเกสนี่มียูเซกับฟิโก้ไว้ก่อนฮอลแลนด์นี่ก็เจ๋งนะฮอลแลนด์นี่มีโยนคราฟมีกุลิตมีบาสเทน นิสรอย แค่นี้เลยฮอลแลนด์ ไปฮอลแลนด์ก่อนเลยแล้วครับ โอเคไม่มีกุลิตครับแต่ก็ไม่มีนิสรอยบาสเซนเหมือนกันครับอาร์เจนตินาไปอาร์เจนตินามันยังมีซาเนติครับ โอเคไม่มีนะ choice เดียวกับคุณชนทีเมื่อวานเลยครับเราเหลือบราซิลฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็โปรตุเกสขอบราซิลกับ LW ก่อนเลยแล้วกันครับนะ ถ้าไม่มี icon โผล่ในนี้ก็แสดงว่าไม่มีโรนัลดินโญ่ด้วยเช่นเดียวกันครับผม ยังไม่ได้เปิดครับยังไม่ได้ <laughs> ไม่มีโอเค ถึงจะถูกตัดโรนัลดินโญ่ไปแต่ก็ช่วยทำให้ใจชื้นขึ้นมาเยอะครับผมนะ เท่ากับว่าเราเหลือบราซิลเหลือเยอรมัน ฝรั่งเศสแล้วโปรตุเกสผมไปโปรตุเกสก่อนแล้วกันลุ้นฟิโก้นี่ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีหรอกครับแต่มันก็ไม่ได้แย่มากครับฟิโก้ ได้ฟิโก้ว่ะเสียดายว่ะไอ้เหี้ยผมก็ยังเสียดายอยู่ดีนะครับ คือไอ้เหี้ยผมก็เสียดายอ่ะไอ้เหี้ยผมเสียดายครับ ผมเสียดายเหี้ย เพราะถ้าสมมติเราพ้นโปรตุเกสไปเมื่อไหร่อ่ะเราจะเหลือฝรั่งเศสเน้นๆเยอรมันเน้นๆแล้วเราก็เหลือบราซิลเน้นๆน่ะปล่อยได้ตัวดีๆนะครับจัดไปครับผม Come on baby Come on baby Come on baby ได้ครับจิรายุได้ รองเท้าขาวดำปกติครับผม รองเท้าสีขาวดำแบบปกติเลยครับผมนะ มาแบบ simple simple เลยครับ ผิวขาวครับก็ถือว่าขาวครับ <laughs> ถือว่าขาวครับผมนะ เรตติ้งของพี่เขาอยู่ที่ 93 ครับ 93 Passing 81 Physical 87 Defense 90 นาบาครับผม
Nope.
เอ้าคาร์ลอสอัลเบโต <laughs> นึกว่านาบาคาร์ลอสอัลเบโตครับนึกว่านาบาเลซี่บาเลซี่รู้สึกจะ defense น่าจะ95เลยมั้งอีคาร์ลอสอัลเบโตอุ้ยผมได้คาร์ลอสตัวบ่อยมากเลยนะนี่ตัวที่4แล้วครับ คาร์ลอสอัลเบโตของคุณวานครับ เรียกได้ว่าแจกกันรัวๆโอ้โหใน PC ตัวเป็นล้านเลยเลยเนี่ย ใน PS4 600K เองครับ โอเคครับถือว่าโอเคถือว่าตัวใช้งานได้ครับไม่ใช่ตัว useless อะไรครับนะ ทีมชาติแพ็คจัดไป ทีมชาติแพ็ค เยอรมัน เฮ้ยเยอรมันมีตัวเดียวไอสัตว์มาเทอุส <laughs> โอเค เยอรมันมีตัวเดียวไอสัตว์มาเทแล้วกูจะปิดทำไมวะเมื่อกี้ ผมลืมว่าเยอรมันมีตัวเดียวครับมีมาเทตัวเดียวเยอรมันครับ ตัวเดียวโดดๆเลยครับยังไงก็รั่นครับถ้าออกมาเป็นเยอรมันครับตอนแรกผมกะว่าจะให้แบบว่าออกมาเป็นธงแล้วกดปิดไงไอ้กดปิดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ตำแหน่งเอาครับ เป็นชาติชาติไปอะไรเงี้ยแต่พอมาเยอรมันปุ๊บมันมีตัวเดียวครับ มัตเทอุสครับผมมัตเทอุสครับผมลอตท่ามัตเทอุสครับผม ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมกระเทียมดองหอมเจียวครับผม เทอุสลอตท่าครับผม skill move 3 weak foot 4ลูกพี่เนียงโกลันเป็นลูกพี่ของเนียงโกลันอีกทีครับมา ขอบคุณมากครับเอาคู่กุลิตพอดีจัดไปครับผมครับยินดีด้วยครับผมคุณ50ดวงนะยินดีด้วยนะจ๊ะ รอธงชาติขึ้นปุ๊บแล้วรีบปิดครับ ธงชาติขึ้นปุ๊บแล้วรีบปิดครับ อังกฤษไอสัตว์มีเฮ้ย อ๋อมีเบคแคมเหรออังกฤษมีเบคแคมอีกตัวหนึ่งครับผมลืมไปนึกว่ามีแต่บ๊อบบี้มัวครับ มีเบคแคมอีกตัวครับ เดวิดเบคแคมครับ อย่างน้อยน้องมันก็แฟนแมนยูครับใช่ไหมอย่างน้อยน้องมันก็แฟนแมนยูครับนะ แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสเลิฟครับ แฟนแมนยูได้ตัวแมนยูก็ถือว่า โอเคนะ ไป สมาธิสมาเถา กูจำไม่ได้แล้วกูร้องเฮียอะไรวันนั้น ไป ธงบราซิลธงบราซิลไอสัตว์ธงบราซิล ธงบราซิล ธงบราซิลธงบราซิล เหี้ยธงบราซิลธงบราซิลเดี๋ยว เชี่ยแล้ว เทพผงาดปะวะธงบราซิลมีคาร์ลอสอัลเบโตครับ มีคาร์ลอสอัลเบโต โดเหรอรู้ได้ไงว่าโดครับเห็นเหรอ ผมปิดไปแล้วนะผมว่าผมปิดทันนะ มีคาร์ลอสอัลเบโตมีริวาโด มีคาร์ลอสอัลเบโตริวาโดโรนัลดินโญ่เปเล่ การินชาหมดแล้วครับเท่านี้ครับ ผมขอ RB ก่อนเลยแล้วกันครับเฮียถ้าโดมานี่ลั่นเลยนะ มึงแม่งสมกับเป็นเทพจริงๆครับ ขอดู RB ก่อนเลยแล้วกันครับ
Nope.
ไม่มี แต่ว่าทรงของโดกับริวาโดมันคล้ายกันอยู่นะ โอเคครับ RB ไม่มีครับ RB ไม่มีครับ RW ไหม RW กาลินชามีไหม
Nope.
ไม่มีครับ เหลือเปเล่ R9 ริวาโด แล้วก็โรนัลดินโญ่ครับ CF เปเล่ CF
Nope.
เหลือแค่ ST กับ LW แล้วครับ เหลือแค่ ST กับ LW แล้วครับ กดบราซิลแม่งไปเลย เหลือแค่3ตัวครับ เหลือแค่3ตัวครับ โรนัลดินโญ่ ริวาโด โรนัลโด แค่นั้นเลยครับ เหลือแค่นี้เลยครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งก็ริวาโดมันก็นั่งยิ้ม ตัวเดียวครับขอแค่ไม่ใช่ริวาโดครับ พวกมึงเบาเสียงรอได้เลยครับ ขอแค่มันไม่ใช่ริวาโดครับ โรนัลดินโญ่หรือโรนัลโดก็ได้ครับ3 2 1จัดไปครับ Yeah! ไอ้เหี้ย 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 เทพมันก็คือเทพนี่แหละครับ
เทพมันก็คือเทพโอ้โหดวงโคตรดีเลยว่ะ โอ้โห เทพก็คือเทพแหละครับ เทพก็คือเทพครับ เทพมันก็เป็นอื่นไม่ได้ครับเทพมันก็คือเทพครับ โอ้โหเย็ดเป็ด เย็ดเป็ด <laughs> ขอบคุณ20ดวงครับไอ้เหี้ยดวงโคตรดีเลยน้องแม่งดวงดีจริงครับเหี้ยให้แม่งเลยอ่ะคือตอนแรกคิดว่าจะหมดแล้วนะ คิดว่าจะไม่มีโชคแล้วนะแม่งได้ TY ไปคนเดียว20กว่าล้านผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีดวงแล้วนะดวงมันน่าจะหมดแล้วนะ เหี้ย ไม่รู้ดวงอะไร ไอ้สัตว์โอ้โหดวงเหี้ย เมื่อ ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเทพเก้นครับสบายสบายครับไอ้เหี้ยแต่ยินดีด้วยว่ะดวงน้องดีจริงครับดวงแม่งดีจริงไอ้เหี้ยดวงแม่งดีจริง ดวงแม่งดีจริงไอ้สัตว์ตัวเท่าไหร่เนี่ยโดใน PC ครับโอ้โหให้เลยอ่ะไอ้เหี้ย มึงคือเทพจริงๆอ่ะภาคนี้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่าหมดแล้วนะอ๋อมันมีขายใช่ไหม ไม่มีขายใช่ไหมR9ครับตอนแรกนึกว่าหมดแล้วนะ <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยแม่งหมดแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ดวงมึงดีจริง
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม